การไหว้แม่ย่านางเรือ ความเชื่อ ความศรัทธา ของชาวประมง ก่อนออกทำการประมง พาทุกท่านมาที่ท่าเรือมัสยานาวา จังหวัดสมุทรสงคราม ไปดูการเตรียมการไหว้แม่ย่านางเรือของชาวประมงกันค่ะว่า ก่อนการออกเรือหาปลาในแต่ละครั้ง ชาวประมงต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง วิธีการไหว้แม่ย่านางเรือเป็นความเชื่อของชาวประมง โดยส่วนใหญ่แล้ว ชาวประมงเชื่อว่าเรือทุกลำมีแม่ย่านางเรือประทับอยู่ ชาวประมงจะออกเรือจับปลาทุกครั้ง จะทำการเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือให้เป็นสิริมงคลในการประกอบอาชีพ และปกป้องคุ้มครองไม่ให้เกิดอันตราย เราได้พูดคุยกับพี่แอนเจ้าของเรือมัสยานาวา สิบเอ็ด ว่าในการออกเรือแต่ละครั้งจะต้องเตรียมการอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะพี่แอนคะพี่แอนช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพี่แอนมีความเชื่อเกี่ยวกับการไหว้แม่ย่านางเรือยังไงบ้างคะ
ค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับแม่ย่านางเรือนะคะ คือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจากอากงอาม่านะคะอ่าการกราบไหว้แม่ย่านางเรือก่อนเราออกทำการประมงทุกครั้งนะคะอ่าเป็นการเพิ่มความสิริมงคลนะคะ ให้เรือเราแคล้วคลาดปลอดภัย จับปลาได้มาเยอะๆนะคะอ่าเป็นอ่า
ปลอดภัย ลูกน้องก็ให้ปลอดภัยด้วย แล้วก็
ค่ะ
ไม่ทะเลาะกันให้แบบว่าง่ายพูดง่ายไม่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 ดื้อไม่หลาที่ไปจะไปล่าปลาที่ไหนจะไปที่ไหนก็
ค่ะ
ค่ะ
มีความมั่นอกมั่นใจ
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ
ที่จะ อุบัติเหตุ
อืมค่ะค่ะพี่แอนค่ะมีขั้นตอนในการไหว้แม่ย่านางเรือยังไงบ้างคะ
อ๋อขั้นตอนนะคะเริ่มจากเอ่อเช้ามืดเนี่ยค่ะเราก็จะเตรียมไปซื้อของที่ตลาดนะคะมีอ่ามีผลไม้มีอ่าหมูมีเป็ดมีไก่นะคะอ่าแต่ละที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะอ่าเราจะไม่ฟิกซ์ว่าผลไม้นี้จะต้องเป็นอะไรแล้วแต่ตามฤดูอย่างเงี้ยค่ะอ่าอันดับแรกนะคะอ่าจะผูกผ้าผ้าแดงผ้าสามสีบริเวณหัวเรือนะคะมีดอกไม้นะคะแล้วก็
ตามสะดวก
เอ่อเตรียมธูปห้าดอกนะคะอ่าแต่อันนี้แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันอีกธรรมเนียมบางที่ก็อาจจะใช้เก้าดอกเตรียมของบูชานะคะวางตามบริเวณหัวเรือสองสองสองลำนะคะแล้วก็อ่าจะมีตรงกลางลำอีกที่หนึ่งอ่ามีขันน้ำมนต์ยอดทับทิมนะคะอ่า
เอาไว้ตรงไหนอะคะเออ
อ่าบริเวณ
เรือ
บริเวณหัวเรือเลยค่ะ
ค่ะ
เซ่นไหว้แม่ย่านางเรือ
พี่แอนคะการจุดประทัดก่อนออกทำการประมงนะคะเอ่อเพื่ออะไรคะพี่แอน
อ๋อเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกเรือทุกคนนะคะแล้วก็อ่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยในการออกไปทำการประมงทุกครั้งค่ะให้เรามีความโชคดีนะคะได้ปลากลับมาเยอะๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่รอบด้านนี้บริเวณนี้ให้รับรู้ว่าเรือเราได้ออกทำการประมงแล้วนะขอให้คุ้มครองเรา
บริเวณ ค่ะ รับ
ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย พ้นภัยอันตรายทั้งปวงให้ได้นะกลับมาอย่างปลอดภัยได้ปลาเยอะๆหมึกเยอะๆครับ
ค่ะ ค่ะ ของไหว้ก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วใช่ไหมคะอยากให้พี่แอนช่วย
ใช่ค่ะ
เอ่ออธิบายให้หน่อยอะค่ะว่าของไหว้แต่ละอย่างอะค่ะสื่อถึงอะไรบ้างคะ
อย่างนี้เรียกชุดซาแซค่ะแล้ว
ชุดซาแซนะคะ
อ่า อันนี้ก็แล้ว
มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะพี่แอน
ค่ะ หมึกก็
เหลือกิน มีเหลือมีกิน
อ่า เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บค่ะ
ค่ะ
หมูก็ความสมบูรณ์ เอ๊ย ไม่ใช่แล้ว
ความอุดมสมบูรณ์ไหมคะ
อ่าความอุดมสมบูรณ์ ความมีกินมีใช้นะคะ มีกินมีใช้ หมึกแห้ง ความหมายคือมีเหลือกินเหลือใช้
ค่ะ เป็ดค่ะ
ส่วนเป็ดค่ะ ความบริสุทธิ์ ความสามารถอันหลากหลาย อ่า นำความเฟื่องฟูมาให้เรานะคะ ขนมเปี๊ยะ
ค่ะ
อ่า
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะก็เป็นขนมแห่งความสิริมงคลอยู่แล้วนะคะ มีความพรั่งพร้อม ความสมบูรณ์นะคะ ความสมหวังค่ะ
ค่ะ
ผลไม้มงคลเกิดความสิริมงคลกับเราค่ะ
ค่ะพี่แอน
แก้วมังกรนี่ชื่อก็เป็น อ่า สิริมงคลอยู่แล้วค่ะ สัตว์นะคะ เอ่อ จะนำความโชคดีมาให้เรานะคะ
ค่ะ
อ่า แอปเปิลก็สื่อถึงความผาสุก ความสันติสุข กล้วยน้ำว้านะคะ อ่า เป็นการฝากโชคกวักลาภนะคะ ความหมายของเขานะคะ อ่า มะพร้าวอ่อนก็จะทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ อ่า สับปะรดมีตาเยอะนะคะ อ่า จะได้เป็นการเปิดหูเปิดตานะคะ
ค่ะ
อ่า อย่างไตออกไปหาปลาจะได้รู้